ข้างในเขาจะแบบนุ่มนะคะ แล้วข้างนอกก็กรอบๆมาตลาดไนท์อย่าลืม เจ๊ตู่โอ้โห ชื่อเหมือนใครบางคนหนึ่ง <laughs> เอ้า ไงเนาะ ไม่รักกันหรอเอ้ย ช่องอเมะสระกราว
อ๋อ เดี๋ยวไปยะไอ้นี่หมาล่าเนาะ
เปิดดูด้วย อ่ะฮะ ซาเราะเด้อสอเสือสะอาเราะเด้อ เพราะว่าถ้าเป็นสระแบบนั้นมัน ช่องมันซ้ำ เฮ้ยทำ YouTube อยู่เนี่ยพูดทำไม เนี่ยมาล่า บาร์บีคิวร้านนี้ไม้ละ10 บาทนะคะ ใส่ได้ทุกอย่างเอาซอสอะไรอ่ะซอสไดโนเสาร์มีไหม
เป็นไงสบายดี
ซอสไดโนเสาร์แผนกย่างค่ะ
ได้เลย
ลูกค้าให้ติดลงได้ไหม
พี่ฟ้าเขาทำ YouTube ได้ไหม ได้ไหม
ลงได้ค่ะถ้าลงอนุญาตลงหนูจะถ่ายติดแต่ถ้าไม่อนุญาตหนูจะเอาแต่อาหาร ไม่เป็นไรอะ นี่นะคะเบิ้งนาไม่ค่าเลยแม่เอาบองปูนเลย
เออมันเคยเจ๊งนิด
เมืองนอกเมืองนาเลยนี่เขารับทุกอย่างอ่ะ
ทานซอสอะไร
ร้านนี้
พริกมะเขือค่ะ
ภู
เป็นไงน้องนก
อ่านว่าอะไรเหรอภูมิผาเหรอ
ภูผา
อย่างนี้
ภูผา
แกล้งเขา มันเป็นเทคนิคของเขา
อ๋อ ไอ้ล่าก็อยากบอกเขา
ภูมิผา ไอ้กีมา ร้านภูมิผานะคะแม่เป็นคนซื้อไง
เหมือนกันจ้ะ
10 บาท10 บาทตลาดไนท์นะคะ
ป.2เขาเรียนกรุ๊ปบีน้องปูนพี่ฟ้าเรียนกรุ๊ป
นี่ตลาดน้อยเด้อ มารีวิวให้อีกรอบหนึ่งข้าวเหนียวหน้าธัญพืชอู้ทำไมมันสวยแท้ทุเล็กมีสูตรใช่ไหม มีสูตรแบบนึ่งให้ งามใช่ไหม เป็นข้าวเหนียว4 อย่าง คละได้เนาะเนียงเนาะ สองสีสามสีเหมือนไก่สามสายเลย แล้วเราก็ยังคงมาตรฐานเดิมค่ะเตาถ่าน เอ้บองโอนตี ซีมยึงเนอร์แน่ นี่เคยมาถ่ายให้แล้วรอบหนึ่งจวดจวด สอง เดี๋ยวเอาไปกลับด้วย
ว่าใส่กลับไปเลย เอาเป็นธัญพืชกับใบเตยเหรอคะ
แมน วันนี้ไม่เอาแค่2สีพอ3สีเดี๋ยวเปลี่ยนร่างนี่แม่ค้าคนสวย ที่เดิม เพิ่มเติมคือเอาหมูอะไรเนาะลืม หมูฝอย หมูฝอย ถ้าเราคลุกอย่างนี้ราคาอะไรเท่าไหร่เอ่ย โอเค2อย่าง30พิเศษวันนี้หิวมาก เนี่ยทำงานเพิ่งเสร็จ
25 บาทค่ะ
อันนี้โอ้โห สุดยอดมาก5 บาทนะคะเจ้านี้ดูหน้าพ่อค้าด้วยเด้อตลาดน้อย บอกเขาขายแต่ตอนเย็นของอร่อยเขาขายตอนเย็นค่ะ ถ้าน้ำเต้าหู้ถุงละ5 บาทนะคะยังมีกินอยู่เด้ออร่อยด้วย แล้วก็ปลาต้องโกเนาะตัวเองเนาะ3ตัว5 บาท เดี๋ยวลงให้เลยเอาแต่แจมๆลง ส่วนพวกนี้ก็เท่าไหร่ตัวเอง
บัวลอยชุดละ20ครับผม
ชุดละ20นะคะตัวนี้
รวมน้ำขิงครับ
รวมน้ำขิงด้วย ตัวเองเอาให้ด้วยถุงหนึ่ง
ครับผมได้ครับ
น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่งแล้วก็ปางโกเอาซาลาเปา2โกหนึ่ง
ได้ครับ
ทำงานมาเหนื่อยหิวมาก <laughs> อามีเดี๋ยวสาวมาจีบ <laughs> แม่ค้าคนสวย ลูกค้าก็สวยนะแต่ไม่กล้าถ่ายหรอก มาอุดหนุนได้ค่ะตลาดน้อยนะตลาดน้อยอันนี้ค่ะน้ำอร่อยนะคะถุงละ5เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะอร่อยยืนหยัดมานานแล้วค่ะเจ้านี้ ลูกค้ามาตลอดค่ะ ของกินยังมาขายถ่ายดอกไม้ไหว้พระอีกพี่น้องเอ๋ย ดูสิคะ อยากเห็นหน้าแม่ค้าไหมล่ะ นี่หน้าแม่ค้าตลาดน้อยนะคะ มีกำละ10 บาท ส่วนกำนี้20 บาท อ่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบของกินแล้วก็ดอกไม้ไหว้พระเด้อพรุ่งนี้วันพระ สวยๆจวดๆ มากินให้ดู อันนี้นะคะที่25 บาทนะคะนี่ เอาข้าวเหนียวกี่อย่างก็ได้นะแล้วก็ วันนี้เลือกที่จะเอา ใบเตยกับธัญพืชนะ เมื่อก่อน20 บาทนะคะราด มีหมูฝอยหมูอะไรแล้วแต่เราจะเอาเนาะยังร้อนๆมาเลยค่ะ เคยรีวิวแล้วครั้งหนึ่งตั้งแต่หัดทำคลิปใหม่ๆอ่ะ นะคะ ธัญพืช ตลาดน้อยนะคะไปอุดหนุนได้นะคะ25 บาทเยอะมากเลยอร่อยด้วย ไม่น้อยเลยค่ะชั่วโมงนี้หาแบบ ของกินแบบเนี้ย25 บาทอ่ะ ไม่มีหรอกมีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เยอะแล้ว แล้วแบบ จะมาทำแบบหน้าธัญพืชให้อย่างเงี้ย ห่อใบตองอีกทีหนึ่งแล้วก็ ลองด้วยใบตองค่ะ หมูฝอย เนี่ย25 บาทนะคะใครแบบงบอันเนี้ยอิ่มเลยอ่ะงบน้อยหรืออะไรค่ะอิ่มอร่อยด้วย ก็ได้มา โรยน้ำขิง แล้วก็ เงาะโรงเรียน สดๆเลยแล้วก็ ปลาโกซาเปา3 ชิ้น5 บาท ถามแบบ ทอดไม่มีอมน้ำมันอ่ะแล้วเหลืองน่ากินด้วยเอาคะกันได้ค่ะ น้ำเต้าหู้5 บาทค่ะ อย่างดี ทำดีด้วยค่ะมีรสชาติแบบบางเจ้าแบบเป็นน้ำเปล่าๆอ่ะ เอาหวานเอาไม่หวานบอกเขาได้นะคะ ไม่เคยขึ้นราคาเลยค่ะขายมา10 ปีเลยก็อยู่5 บาทแค่นี้เจ้าอื่นเข้าไป10 บาท7 บาท8 บาทหมดละ สมมติใครมีงบน้อยนะปลาต้องโก5 บาท น้ำเต้าหู้5 บาทอิ่มเลย กินให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ขอกินข้าวก่อนนะคะทำงานเหนื่อยๆ ข้าวเที่ยง ข้าวเย็นมื้อเดียวกันเลย เงาะโรงเรียน สดๆเลยค่ะ โล35 บาท ไปก่อนนะบ๊ายบาย